สวัสดีครับ ลุงใหญ่นะครับ แฟนเพจ มื้อนี้พามาชมนาลงมาเบิ่งนาฝนหยุด2 มื้อแล้ว สิมาเบิ่งนาว่าน้ำมันหัวบ่หัวมีน้ำขังบ่ ก็เลยมาลงมานา พามาชมนาเบิ่งนาพุ่นน่ะกล้วย กำลังเป็นเครือ มื้อนี้ก็เลยออกมา เบิ่งนาครับ พาไปเบิ่งเด้อว่ามีน้ำบ่ โอ้น้ำแห้งเบิดเลยพี่น้อง พุ่นน่ะ แห้งเบิดเลย หญ้าก็เกิดนำทางหลายว่าน้ำคะน้าลงไปข้างหน้า พุ่นน่ะแห้งเบิดเลยน้ำขังอยู่ขังบ่หลายหัวบ่เดี๋ยวไปเบิ่งอีกที่หนึ่ง งามเลยครับพุ่นน่ะต้นตาลคูครับ ทิวทัศน์งามมากบรรยากาศดีเย็นสดชื่น บรรยากาศ ค่อนข้างดีตอนเช้าครับ8 โมงเกือบเกือบ8 โมงแล้วครับ7 โมงกว่าเกือบ8 โมง บรรยากาศดีต้นย่างคูคุณอ่ะ เอ้ยว่าไว้ในละครต้นตาลคูหายากเลยครับว่าไว้ในละครเรื่องแผลเก่าหลด คุณนะครับ งามงามงาม อากาศดีบรรยากาศดี พาเบิ่งทงไฮ่ทงนา แล้วก็มีสระ หม่องไอ้ปลา สระเลี้ยงปลา บ่ได้เลี้ยงครับเอามาปล่อย ปลากับปลาแบบธรรมชาตินะครับ เนี่ยน้ำไหล เลิกพร้อมครับท่วมหัวเลยครับ ความเลิกของมันประมาณ2 เมตรกว่าพุ่น3 เมตรพุ่นน่ะ กว้างก็ประมาณ3 เมตร กว้าง3 เมตรเลิก4 เมตรพุ่นอยู่ ความยาวก็ประมาณ5 เมตร นะครับ หม่องเลี้ยงปลา คุณน่ะต้นตาล สูงหลิ่วเลยครับพี่อีกต้นหนึ่งต้นคู งามพามาเบิ่ง ร่องน้ำเหมืองเหมืองน้ำในภาษาไทยเป็นว่าเหมืองน้ำ บ้านเฮาเอิ้นฮ่องน้ำ ร่องน้ำน้ำไหลแห้ง ฝนตกแห้งครับ พามาเบิ่ง หน้าหัว หน้าหนองเขียวปื้อๆเลย เขางามเขียวเลย นี่หน้าหนองครับ มีปลาอยู่บ่พี่น้องโอ้หอยเชอรี่ก็หลาย หอยเชอรี่ก็มี มีหอยเชอรี่พร้อม เขากำลังเขียวงามเลยถอด สัตว์ขึ้นมาเลย งาม น้ำไหลเข้านาพี่น้องเอ้ยพุ่นจนเลย มันขาด เลาะมานำกันแท้กันแท้ก็มีแต่หญ้าบ่ทันได้มาตัด หาเวลาว่างบ่ทันมีอยู่มีแต่ไปก็ไปพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวก็ไปสวน หนึ่งก็ไปอีกสวนหนึ่ง บ้านนี้ก็ลงมานา พุ่นน่ะ เขาเขียวงามอยู่ กำลังงาม หญ้ากันแท้หน้าก็หกๆบ่ทันได้มาตัดอยู่ครับ เดี๋ยวหาเวลาว่างๆจังสิมาตัด เดี๋ยวจะพาขึ้นไปเบิ่งเทิงพุ่นว่าครับหน้าดอนหน้า สวนเทิงตัวนี้มันเป็นหน้าหนองครับ พาขึ้นไปเบิ่งเทิงพุ่น อากาศก็ประมาณนี้ครับสดชื่นเย็นสบายตอนเช้า พุ่นพระอาทิตย์กำลังขึ้น พระอาทิตย์กำลังขึ้น งามอากาศเย็นสดชื่น คู่กันแท้นี่ก็ เริ่มปิมๆแล้วครับ เริ่มสิลวงหากันแล้วคันฝนมาอีกเที่ยวสองนี่ก็ คงสิลวงเลย ลวดกันแท้เลย ตัวนี้เป็นหน้าหนองนะครับ มันบ่แม่นหน้าโคกหน้าโคกก็สิบ่ทันมีน้ำหลายปานใด หรือมันหัวบ่ คันหน้านี่ก็สิเป็นแนวนี้เดี๋ยวสิพาเบิ่งหอยเชอรี่ นี่ไข่มันครับ ไข่มันก็สิประมาณนี้ครับ หอยเชอรี่ว่างไข่ โอ้ยบ่อยากให้มีปานใดเพราะมัน กัดต้นเขาพี่น้อง กัดต้นเขาต้นหยัง ต้นเขาก็ว่า ถือมันกัดก็ตายเหลือแต่ตอ แต่สิปงขึ้นใหม่ก็ ใช้เวลาอีกเป็นอาทิตย์ คันบ่กัดมันก็ ยาวงามไปอีก คุณนะน้ำในหนองครับนี่ไหลลวงใส่กันเลย คุณนะโอ้ ทะลุใส่กันเลย เดี๋ยวจะพาขึ้นไปเบิ่ง หน้าเทิงครับ หัวนาหัวนาบ้านเขาเอิ้นหัวบ้าน นาหัวนา เบิ่งเขา เขียวงามเลย กำลังเขียวงาม มีทั้งหัวหน้ามีต้นตาลอีกต้นหนึ่งครับนี่ พูดละโอ้ยสูงหลิวเลย หัวหน้า สูงริ้วสูงริ้วเลย เขากำลังงามพี่น้อง พี่น้องเอ้ยโอ้ยมองนี่กระปูกัดสามไว้ มันเกิดใหญ่ขึ้นมากก็สามกระปูกัด ก็เลยสามใบก็ยังมีกัดอีกนิดๆหน่อยๆนะครับ ให้นี่มันเป็นหัววะนี่ เบิ่ง น้ำคือหน่อยแท้ แต่ว่าหัวเด้ หัวนานอีดีว่าแล้วไหลจนๆออกเลย น้ำหัวพี่น้องแล้วสิได้อัดนี่ ไหลออกเลยครับนะ ไหลออกเลย สิได้อัดเดี๋ยว น้ำมันหัวไว้แล้วเนี่ย บ่ได้เอาผงกีมานำเพราะว่าขุดอัดได้ บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับ งาม เขาที่มันสัตว์ขึ้นมาใหม่งามอยู่ครับ เขียวปื้อๆเลย อีกงานหนึ่ง กำลังเขียวงาม ไปเบิ่ง น้ำล่องน้ำไหล พี่น้องเอ้ยน้ำหัวสิได้อัดหม่องอะ หม่องหนึ่งหม่องนี้ก็หัวคือกันได้จังไดบุนี่ คือบ่ค่อยมีน้ำวะ มันหัววะจังได มันต้องมีหม่องหัวน้ำบ่มีจังซี่ น้ำไหลออกเบิดเลย ต้นตาลก็หลายหลายครับพี่น้องอยากเอาออกอยู่ หน่วยมันโลนลงใส่เขาใบตาลมันนี่โลนลง ว่าเสียวออกอยู่ท่านเดียวออกอยู่ หน้าแรงมันน่ะเบิดหน้าหน้า นี่เพิ่นเอาหน้าดินออก บ้านปุ๋ยแล้วก็ยัง แดงอยู่ครับยังบ่ทันเขียว ทั้งอันนี้อยู่ หัวหม่องเลย น้ำดวงใส่กันเบิดละ น้ำหัวไข่เทิงนี่ก็ มีน้ำอยู่แต่มีบ่หลาย เขากำลังเขียวงามครับ หว่านปุ๋ยไปรอบหนึงแล้วครับนี่ เขียวอยู่เขียวงามอยู่ หมองได้ถือปุ๋ยก็งามหมองได้บ่ถือก็ ยังแดงๆอยู่ครับ มันเขียวดี กำลังงาม คลิปนี้ก็ พ้อกันนี่พามาชมนาเบิ่งนาครับก็แค่นี้ก่อนนะครับเนาะ สวัสดีครับ